หากประชาชนต้องเผชิญกับปัญหาเหล่านี้ หน่วยงานราชการใดที่จะช่วยเหลือได้ ปัญหาความเหลื่อมล้ำทางสังคม ตกเป็นเหยื่ออาชญากรรม การเข้าถึงสิทธิตามกฎหมาย และการถูกละเมิดสิทธิ กระทรวงยุติธรรม โดยสำนักงานยุติธรรมจังหวัดเชียงใหม่ เป็นหน่วยงานในสังกัดกระทรวงยุติธรรม ขับเคลื่อนภารกิจในรูปแบบศูนย์ปฏิบัติการกลุ่มจังหวัดสิบครอบคลุมจังหวัดเชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง และแม่ฮ่องสอน บริหารงานโดย นายเจริญน้อยพินิจ ผู้อำนวยการสำนักงานยุติธรรมจังหวัดเชียงใหม่ วิสัยทัศน์ด้านงานบริการประชาชน การจะเป็นศูนย์ราชการสะดวกที่แท้จริง ประชาชนสามารถเข้าถึงบริการหน่วยงานราชการแบบรวมศูนย์ สะดวกทุกที่ ทุกเวลา ทันต่อเหตุการณ์ที่ประชาชนกำลังเผชิญกับทุกปัญหา เพื่อสอดคล้องกับนโยบายรัฐบาล สี่จุดศูนย์ หลักการพัฒนาที่ยั่งยืน น้อมนำหลักศาสตร์พระราชา หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ตลอดจนยืนหยัดในเจตนารมณ์ด้านสิทธิมนุษยชนทั้ง ห้า ด้าน งานบริการประชาชนของสำนักงานยุติธรรมจังหวัดเชียงใหม่ มี สี่ มติงานบริการด้วยกัน โดยการบริการรวดเร็วทันใจดุจดั่งญาติมิตร บริการทั้งประชาชนทั่วไป ประชาชนกลุ่มเปราะบาง
สำนักงานยุติธรรมจังหวัดช่วยอะหยังพ่อง
หนึ่ง การส่งเสริมและสร้างการรับรู้กฎหมาย การคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ สอง การให้คำปรึกษาทางกฎหมาย สาม การช่วยเหลือทางการเงินแก่ผู้เสียหายและจำเลยคดีอาญา สี่ นะคะ การคุ้มครองพยานในคดีอาญา ห้า การไกล่เกลี่ยระงับข้อพิพาท หก การรับเรื่องราวร้องเรียนร้องทุกข์ เจ็ด การบริการกองทุนยุติธรรมค่ะ แปด ส่งเสริมสิทธิผู้ต้องหาในชั้นสอบสวน ส่วน เก้า นะคะ การให้บริการด้านอื่นๆแก่ประชาชนเพื่อเข้าถึงภาครัฐได้ง่ายขึ้นค่ะ
ประชาชนสามารถเข้าถึงบริการได้หลากหลายช่องทาง และยังสามารถโหลดแอปพลิเคชัน Justice Care ยุติธรรมสร้างสุข เพื่อให้เกิดความสะดวกรวดเร็ว เข้าถึงบริการได้อย่างง่ายดาย และยังสามารถเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันทางรัฐ รัฐถึงรัฐ ช่องทางเดียวได้ทุกรอยยิ้มทุกที่ทุกเวลา กลไกการเฝ้าระวังการละเมิดสิทธิ ปกป้อง คุ้มครอง และเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบ หากเกิดการละเมิดสิทธิได้อย่างทันท่วงที โดยรูปแบบการบริการนั้นมีทั้งในและนอกสถานที่ โดยการบริการอำนวยความสะดวกเหมือนบ้าน บริการดั่งญาติมิตร มีจิตบริการ และยังมีการบริการเชิงรุกที่เข้าไปช่วยเหลือแก่กลุ่มเปราะบาง
สวัสดีค่ะวันนี้เป็นการลงพื้นที่ของสำนักงานยุติธรรมจังหวัดเชียงใหม่เพื่อไปช่วยเหลือผู้เสียหายในคดีอาญาในพื้นที่อำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
สามารถเข้ารับบริการได้ที่สำนักงานยุติธรรมจังหวัดเชียงใหม่ คลินิกยุติธรรมภายใต้ยุติธรรมสร้างสุข บริเวณศูนย์ราชการจังหวัดเชียงใหม่ โดยการบริการมีทั้งจุดบริการทั่วไปและกลุ่มผู้เปราะบาง และยังมีการส่งเสริมการประหยัดพลังงานรวมถึงการคัดแยกขยะ ผลลัพธ์สะท้อน ศึกษาวิเคราะห์ รับฟังความต้องการประชาชน เพื่อนำมาปรับปรุง พัฒนางานบริการให้สอดคล้องกับความต้องการที่แท้จริง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้น สำนักงานยุติธรรมจังหวัดเชียงใหม่ บริการหลัก สอง งานบริการ ซึ่งหน่วยงานสามารถประหยัดค่าใช้จ่ายของภาครัฐได้เป็นเงินกว่า ห้า ล้านบาท และพร้อมรับฟังความคิดเห็นความต้องการของผู้รับบริการ และยังมีการพัฒนางานบริการแห่งรัฐให้เป็นของขวัญปีใหม่แก่ประชาชน โดยมีการจัดทำโครงการโมเดลระบบอำนวยความยุติธรรมตามหลักด้านสิทธิมนุษยชน เพื่อสร้างความร่วมมือการรับรู้และการพัฒนาโครงการศักยภาพบุคลากร และยังรวมไปถึงมอบรางวัลบุคคลต้นแบบ ยกย่องเชิดชูบุคลากรที่มีแนวปฏิบัติที่ดีในการ
สวัสดีค่ะมาพบกับ
สวัสดีค่ะวันนี้
ปฏิบัติหน้าที่
อี พีสอง
ก็มาพบกัน
ราชการและ
นะคะวันนี้เรา
อีกแล้ว
ได้มีการ
จะมาพูด
นะคะกับอี
จัดทำสื่อ
เรื่อง
พีสาม
กองทุนยุติธรรม
นวัตกรรมสำหรับชุมชนที่สามารถเข้าใจได้ง่ายขึ้น ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ สามารถลดค่าใช้จ่ายของภาครัฐได้เป็นจำนวนเงินกว่า หนึ่ง ล้านบาท และไม่ละเลยการประสานส่งต่อแม้นอกเหนือภารกิจ โดยเป็นตัวกลางในการติดต่อขอรับบริการรถนั่งคนพิการ เพื่อความทุกข์ร้อนของประชาชนคืองานของเรา ช่วยเหลือจนสุดซอย แม้ไม่ใช่ภารกิจ แต่เราใส่ใจทุกความทุกข์ร้อนของชาวบ้าน ไม่เพิกเฉย ละเลยที่จะประสานต่อส่งต่องานบริการไปยังหน่วยงาน เพื่อให้สำเร็จลุล่วง เพราะตระหนักเสมอว่าความทุกข์ร้อนของประชาชนคืองานของเรา